นะเกือบหลับแต่กลับมาได้ A1 A1 อุ้ยลงคิว แซลมอนช่อง3 A ช่อง1อุ้ย A ลงฮะ J1 J ช่อง1ก่อนอุ้ย J ช่อง1 J แน่นๆแซลมอนช่อง3ไม่ลงว่ะอีเอ้ยเอาดี นะพูดได้เต็มปากครับว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ ครับสวัสดีวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงท่านด้วยนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์นัทยาสั่งด้วยนะครับนะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆกันแบบนี้นะครับผมนะ วันนี้นะพี่นะมาอยู่ที่รักกี้เนโกะนะครับผม นะใครไปลุยไปตามมาก็ได้บ้างเป็นยังไงบ้างนะใครเห็นคลิปนี้นะพี่นะลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง ไปเล่นไปตามมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย นะอย่าไปรีรออย่าไปรอช้าฮะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
bet เท่าไหร่ดีฮะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
5,000 ซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ย 5,200ไม่ได้เด้ bet 60จะจัดไปฮะ นี่ฮะอย่าไปรอฮะ นะเขาว่าแตกนี้แตกดีนะ scatter 4ตัวฮะเอ้าลุ้นกันหน่อยฮะ นะเดี๋ยวลองดูฮะวันนี้เป็นยังไงกันนะครับผมนะ มับให้ ยังอยู่ฮะ เฮ้ย เริ่มไหลฮะไอ้คูณ6แล้วคูณ6แล้วแมวแล้วล็อกคูณ8มานะ กูเรียบร้อย โอ้แล้วก็ไปใจร้อนมาด้วยสิ <laughs> แล้วก็ไปใจร้อนมาด้วยสิ โอ้ย นะไม่รู้นะส่วนตัวผมนะพี่นะผมเล่นตามสูตรเล่นตาม AI นะไม้แรกซื้อไปอย่างนี้ยังไงมันก็นะ ไม่มีกำไรก็อาจจะมีเบียดทุนคืนนิดขึ้นหน่อย หายอะแบบนี้ <laughs> ถ่ายพายุหรือเปล่าวะโอ้โหเรียบร้อยอะ ฮะ 1,932 บาทนะ อะไรครับนี้ นะ อ่ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ยังเหลือเบ็ด30ไปแก้มือฮะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
2,250ฮะอ้าวไปฮะนะเนี่ยแล้วดูนะคอมเมนต์นะขอกันมาจังนะ เกมฟันตีนแบบนี้นะพี่ๆนะรู้ทั้งรู้พี่นะเล่นแล้วมันแตกยากเล่นแล้วมันโดนแดกใช่ไหมพี่ ก็ขอมากระจังนะ คนดูนี่ชอบกันมากเลยนะเกมอะไรที่เล่นแล้วชิบหายอย่างนี้ กูจะรู้อ่ะพี่ๆฮะ นะวันหลังขอดีๆหน่อยนะ ไม่เอานะเดี๋ยวพอเห็นคลิปนี้ไปแล้วสาวทงสาวถ้ำสาวถ้ำสาวถ้ำอย่างนี้ไม่เอานะ
Okay.
<laughs> รางวัลก้อนโตมาก่อนฮะ648 บาทนะถือว่าโอเคอยู่ จัดไปฮะ เอ้ย เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเพื่อน ฮัลโหล โอ้ยคิวหนึ่งต้องลงแล้วปะ คิวหนึ่งต้องลงแล้วปะ เอาไว้ห้าหมุนไว้เพื่อนๆ โอ้ยบอกนะโอ้ยก็ไม่เท่าไหร่ฮะ โอ้กูเจออย่างงี้กูท้อครับพี่ <laughs> นะกูท้อฮะเจออย่างงี้กูท้อ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยดิโอ้โห อะไรหน่อยก็ไม่ได้แล้วคอมโบคอมจอย เนี่ยคูณตังเขาเรียกว่าอะไรคูณจังตังไม่จ่ายฮะ เขียนเรียบร้อย
ไอ้สัส
เอาไงดีเพื่อน นะอ่ะ หมุนหมุนไปนะเติมใหม่อ่ะ <laughs> โอ้ยเอ้ยวันนี้ว่าจะมาดีฮะ นะเปิดโบลุยไปฮะ โอ้โหปั่นหายงี้ มึงก็เกินไปวัยรุ่น เอาละดีงี้ก็ได้เรื่องอะดีได้เล่นอะดี บางไงนี้เอา นี่ครับผมนะอย่างที่ผมบอกฮะใครอยากเล่นอยากตามเลยพี่นะน้องทิ้งลิงก์มาให้ที่คอมเมนต์ด้านล่างแล้วนะลิงก์ที่ปักหมุดนี้จิ้มไปลุยไปตามมาได้เลยครับนะ ที่นี่1 บาทฝากได้1 บาทถอนได้นะไม่มีติดเทิร์นไม่มีอันถอนนะรองรับ TrueMoney Wallet ด้วย นะใครที่สนใจอยากเล่นที่เดียวกันแบบนี้นะครับผมนะมาได้เลยนะพี่ๆนะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะ โอ้โหไอ้เหี้ยดูเข้ามีเกมฮะ โอ้โหเอาแล้วนี่ comeback ฮะ comeback นี่นะครับผมนะ นะไม่ใช่สมรักคำสิงนะไม่ได้โม้ เอาวะมาว่าเป็น50มาวะมันต้องอย่างงี้นะ เอาเว้ยอีก3หมุน อีก3หมุนโอ้โหรอเฉย เกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ นะเกือบหลับแต่กลับมาได้ A1 A1 อุ้ยลงคิว แซลมอนช่อง3 A ช่อง1อุ้ย A ลงฮะ J1 J ช่อง1ก่อนอุ้ย J ช่อง1 J แน่นๆแซลมอนช่อง3ไม่ลงว่ะอีเอ้ยเอาดี นะพูดได้เต็มปากครับว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ นะของแท้อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไง อุ้ยอย่าบอกนะเอาดิเอาดิมาเอา ดูดิบทมาจะจ่ายมาก็จ่ายเฉยครับพี่ๆฮะ โอ้ยนะประโยคนี้ใช้ได้เลยนะครับพี่ๆนะเกือบหลับแต่กลับมาได้ฮะ เดี๋ยวลุ้นกันนะจะเป็นยังไงฮะไม้นี้ฮะ นะเข้าฟรีเข้าฟรีไม่พอออกฟรีเกมมาหมุนไปทีเดียวเข้าฟรีเกมอีกอุ้ยเหลือจะเชื่อ นี่ครับผมนะฝากให้พี่ไปด้วยนะครับพี่นะ ไปเล่นไปตามมาพี่นะเป็นยังไงกันโอ้ยอย่าพึ่งนะขออนุญาตลุ้นก่อนนะลงไหมจ้าโอ้โหไม่ลงฮะมา scatter ขออีกหนึ่งตัว อย่าโอ้โหอย่าเลยไปแล้วดิ ผมจะบอกนะจ่าย700เฮียไม่เอานะคุยไว้ซะเยอะเลย อุ้ย วันนี้ทุน 5,000 ฮะนะตอนนี้บวกมาแล้ว 6,000 กว่าบาทฮะ นะถือว่าเอาเรื่องฮะนี่ฮะได้เคต่อฮะลุยครับ A ช่อง2เอาได้ A ครับได้ Y ด้วยเอา สมอนโอเค Q 2 J 2อุ้ยไม่ลงฮะ เอาได้อยู่ฮะได้อยู่ ต้องแบบนี้ นะต้องแบบนี้ อย่าบอกนะครับเดี๋ยวว่าของแท้ฮะ นะ โอ้ยหน่อยหนึ่งไม่ได้หรอกว่าเพื่อน เฮียกำไร10,000โอ้ยไม่ใช่เลยแบบนี้โอ้ย 25,000โอ้ย เฮีย ดูดิอยากจะหมดอ่ะพี่เฮียแม่งกลับมาเฉยอะนะ โอ้ยของแท้ 14,130 บาทฮะ เฮีย